ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะมาอัปเดตมาแล้วนะครับผมเช็คอีเวนต์ก่อนละกันอันนี้เหมือนเดิมว่ะอีเวนต์นี้นะอีเวนต์แจกทองล่ะ อีเวนต์แจกทองล่ะ อ๋อเป็นสเปนนะ เป็นสเปน นะฮะแล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้ เหรอ อันนี้คืออะไรไม่ค่อยได้กดเข้าไปดูด้วยนะ น่าจะเป็นพวก อ๋อ GP นะครับผม อันนี้50ทองโอเคก็แค่นั้นนะครับผมสเปน นะโอเค มา นะฮะ mission เหรอ รับก่อนไหม รับก่อนก็ดี นะ รับก่อนก็ดี mission 6ไป นะ คลิปนี้ก็ ตั้งใจไปแล้วจะมาวัดดวงนะครับผมแต่ไม่ถึงพันทองว่ะ แต่อยาก นะอยากได้ club selection กลับมาคุณมิ โปรดได้ยินเสียงกูเถอะ นะครับผม นะโปรดได้ยินเสียงกูเถอะ มาเฮ้ย นะมี Showtime Spanish League เกมลุกโอ้โห เบลลิงเฮมโมราต้าคุโบะว่ะนะ Spanish อันนี้เกมรับนะครับผมเกมรับโอ้โหปูโยคาสยัสนะครับผม นะ โอเค ปูโยคาสยัสว่ะ ที่เป็นตำนานใหม่ก็มีปูโยแหละนะครับแล้วก็เอฟมิลสันนะปูโยกับเอฟมิลสัน ปูโยน่าโดนนะ Showtime ก็น่าโดนนะเบลลิงเฮมนะฮะเอาไหนดีวะเนี่ย เบลลิงเฮม โอ้โหปูโยคาซิยาส เอา big team ดีกว่า ไปทาง big team เนี่ยเผื่อฟลุกนะครับผมเผื่อฟลุกนะฮะ แต่ไฮไลท์ในชุดนี้ เฮ้ย ไฮไลท์อ่ะโอ้โห เจ้าฟิลิกว่ะ ไฮไลท์ไม่ได้ไม่มีเพราะว่ามาเป็นแบบ Showtime แล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยรีวิวค่าพลังกันนะ big team นะ epic ไม่ใช่ big team big time นะครับผม big time นะฮะ big time epic big time ไม่ใช่ epic เฉยๆนี่แหละ big time ตอนนี้ก็จะมีแค่เมสซี่นะ มีแค่เมสซี่แต่แม่งบูทสีม่วงครับผมโคตรโหดนะมา800ทองวัดดวงนะครับผม800ทองวัดดวงนะที่ต้องการคือปูโย โอ้โหเอาจริงนะใครก็ได้มาเหอะคนนึง <laughs> ถ้ามันจะได้นะ ไม่มีสิทธิ์เรื่องจริง นะครับผมไม่ได้ข้ามนะครับผมข้าม พอได้ลุ้นนะฮะ พอได้ลุ้นไม่ถึงพันทอง พอได้ลุ้นไม่ถึงพันทองสำหรับปูโยก็ถือว่าเป็นตำนานเฮ้ย โอ้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยจริงๆนะครับผม ทุกอาทิตย์อะนะ มันโอ้โห ทุกอาทิตย์เลยว่ะ ไฟดับทุกรอบแต่สุดท้ายก็จบที่ไฮไลท์แล้วก็ no name นะครับผมใครก็ไม่รู้ เอ๊ะ ไม่รู้อะไม่ได้ปิดแค่นั้นแหละจบ โอ้โห อ๋อบลิน นะครับผม โอเค มา สองครั้งไฟดับโอ้นักเตะเต็มเหรอใช่เหรอ โอ้โหแป๊บหนึ่งแล้วกันมาลุยกันต่อนะครับผม ซื้อช่องเก็บนักเตะแล้ว ลุยกันต่อ โอ้เสียดายว่ะ นะครับผม มันเป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์คือมันได้ลุ้นจริงๆนะ มันได้ลุ้นนะแต่มันไม่ไป epic นะ ยังไงวะเนี่ย พอได้ลุ้นว่ะ นะครับผมโอเคน่าจะดับแค่รอบเดียวนั่นแหละผมว่าก็ ประมาณนั้นแหละนะครับผมน่าจะดับแค่รอบเดียวว่าโอกาสมันก็ไม่ได้เยอะนะ รอบเดียวถ้าไม่ได้คือจบ นะครับถ้าได้ก็ นั่นแหละถ้าไม่ได้ก็เป็นไฮไลท์อะถ้าได้ก็คือดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ 1,000 ทองนะมันจะดับประมาณแค่1ครั้งจริงๆเปิดทุกครั้งดับตลอดแต่ ไม่ได้แหละอาทิตย์แหละ นี่คือวัดดวงของจริงนะครับผมดวงดีก็ได้ไปดวงซวยก็จบเฮนะดวงซวยก็จบเฮโอเค ครั้งสุดท้ายนะฮะ ครั้งสุดท้าย เก็บทองไว้ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกลือชิบเป่งเลยวะโอเคไม่ได้อะไรเลยนะครับผม โอ้โห นะ โอ้โห เป็นการเปิดที่ ถามว่ามีลุ้นไหมมันมีลุ้นนะ จริงมันมีลุ้นนะถ้าไฟดับคือมีลุ้นแต่มันจะตกที่ epic หรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับผมแต่มันก็ได้มันได้ลุ้นตลอดทุกอาทิตย์ก็คือดับทุกอาทิตย์สำหรับสายฟรีนะ ส่วนสายเติมเขาอันนี้เขาได้อยู่แล้วเขาจัดเต็มอยู่แล้วส่วนสายฟรีก็ประมาณนี้นะครับผมเก็บเงินอาทิตย์สองอาทิตย์มาเปิดเล่นอะไรเงี้ยพอได้ลุ้นพอได้ลุ้นนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.